ผม HasaWa ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคลเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม Marvel Snap วันนี้ใช้เพียงแค่ Snap ไอ ดี คุ้ม สาม ต่อ หนึ่ง ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ สอง กิจกรรมฉลองครบ หนึ่งแสน ไลค์หน้าเพจลุ้นรับของรางวัลแจกจุกๆ มูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท สาม นำโค้ดของผม HasaWa ไปใส่ตอนชำระเงิน ก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก อย่าลืมนะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม HasaWa วันนี้นะครับก็มี deck มาขายเช่นเคยครับ และเราก็ยังอยู่กับ White Widow นั่นเองนะ โดยคลิปนี้จะเป็นตาของ White Widow LockDown นั่นเอง เพราะว่าความสามารถของ White Widow เนี่ยคือการส่ง Widow Kiss ไปปิด location อีกฝ่ายได้หนึ่งที่นะ ก็คือเขาจะลงการ์ดได้แค่สามใบ ก็เหมาะกับการเล่น deck LockDown อยู่พอดีนะ เพราะว่าเราก็ปิดพื้นที่ไม่ให้อีกฝ่ายเล่นเหมือนกัน มาขอเริ่มแนะนำการ์ดกันทีละใบนะฮะ ใบแรกครับเป็น Kitty Pryde ครับเป็น drop หนึ่งนะที่จะโตขึ้นเรื่อยๆ เมื่อขึ้นมือทุก turn ก็เล่นได้ดีกับ deck LockDown เพราะว่า deck นี้เราใส่ Hope Summer มาด้วย Hope Summer ที่อยู่กับ Kitty Pryde ก็คือเก่งฮะ ต่อมาก็เป็นเนบูล่าครับ เป็น drop หนึ่งที่โตแล้วขึ้นได้เรื่อยๆ ถ้าอีกฝ่ายไม่เล่นที่เนบูล่าอยู่ ก็เล่นได้ดีกับ Storm เลยนะ เพราะว่าเราปิด location ปุ๊บ อีกฝ่ายเล่นไม่ได้เนบูล่าโตได้เรื่อยๆฮะ ต่อมาที่ White Widow ครับ ก็ส่ง Widow Kiss ไปเปลืองที่หนึ่งที่นะ แล้วก็ลบสี่ด้วย ถ้าเขาเต็มก็จะไม่ลบ แต่ว่าเขาคือเต็มไปแล้ว ก็เท่ากับว่าเรามีชัยไปกว่าครึ่งฮะ ต่อมาเป็นน้องเจฟครับผม drop สองที่เก่งที่สุดในจักรวาล ใส่มาเพราะว่าเรามีทั้ง Storm ปิดพื้นที่มีโฮปที่ลงแล้วได้ ramp เนาะ แล้วก็มี Miss Marvel ด้วย น้องเจฟเนี่ยลงได้เมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็ย้ายได้ทำให้ยืดหยุ่นนะตรงนี้ ต่อมาก็เป็น Storm ครับผมลงไปเพื่อสร้างน้ำท่วม เพื่อปิด location ใน turn หน้านั่นเองนะทำให้ฝ่ายมีพื้นที่เล่นน้อยลง ต่อมาเป็น Hope Summer ครับ เป็น drop สามที่ใส่มาเล่น ramp นะ เพื่อทำให้เราเล่นใบใหญ่ได้ไวขึ้นด้วย เล่นการ์ดได้เยอะขึ้นด้วย ก็ถ้าเรา turn สามเล่น Hope เนี่ย turn สี่เล่นสักใบหนึ่ง turn ห้าเราเล่น drop หกได้เลย ก็เก่งฮะ ใน turn สามเราก็จะเลือกเล่นระหว่างสองใบนี้นี่แหละ ถ้าเขามาทั้งคู่ ต่อมาเป็น Gladiator ครับ เป็น drop สามที่ใหญ่ แค่นั้นแหละ ใส่มาเพราะว่าเขาเก่ง แล้วก็ถ้าเราโชคดีก็ตัดการ์ดอีกฝ่ายได้หนึ่งใบด้วยนะ ก็จะเล่นตอนที่สะสองใบเนี้ยไม่มานั่นแหละ ก็จะเป็นตาของพี่แกเขา ต่อมาเป็น Shang-Chi ครับ เป็น text card นะ เอามาทำลายใบใหญ่นั่นเอง เข้าใจกันง่ายๆ ต่อมา Miss Marvel ครับผม เป็น drop สี่ที่มี value ค่อนข้างสูงนะ เพราะว่าลงตรงกลางเนี่ยสามารถบวกซ้ายห้าบวกขวาห้ารวมกันเนี่ยเป็นสิบสี่ได้เลยฮะ ก็เราจะเล่นทั้งสามเลนนะ ถ้ามี Miss Marvel บนมือครับ ต่อมาเป็น Vision ครับ เป็น drop ห้าที่ย้ายได้ turn ละครั้งอะ ก็เอาไว้ลง location ที่เราลงไม่ได้หรือไม่ก็ปิดไปแล้วแล้วเราแพ้แล้วก็เอา Vision ไปเติมได้ครับ ต่อมาเป็น Doctor Doom ครับผมก็ combo กับ Miss Marvel ได้เลยนะ เล่นทั้งสามเลนนะผมเป็น drop หกที่ใหญ่มากๆใบหนึ่งนะ สุดท้ายเป็นแมกนิโตครับเป็น drop หกใบใหญ่ที่สุดใน deck นะ เอามาปิดเกมได้แล้วก็ถ้าอีกฝ่ายมี drop สาม drop สี่เยอะๆเนี่ยเราก็ใช้แมกนิโตป่วนได้เช่นกัน ก็จะทำให้เกมอีกฝ่ายพังไปได้เลยนั่นเอง เอาละครับผมก่อนที่ทุกคนจะไปรับชม gameplay กัน รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับมาลงไปกดกันแล้วก็ไปรับชม gameplay กันได้เลย มากันที่เกมนี้ครับผม เปิด location แรกครับเป็น Murder World ไม่ดีเท่าไหร่ เป็นซ้ายไม่ได้ มือเราก็ไม่ค่อยดีด้วยนะ มีแต่การ์ดสองสามสี่ห้า หนึ่งกับสอง turn หนึ่งไม่มีของเล่นว่าง่ายๆ แต่เราอยากโชว์ White Widow ไง โอ้แล้วสไปเดอร์แฮมทุบไปที่ Gladiator ครับ อาจจะดีละมั้ง โอเค ผมว่าดีแล้ว เพราะว่า Gladiator เรียกหินมานี่ก็ช่วยเขาไปนะ เพราะฉะนั้นไม่เรียกดีกว่า อืมอืมเราหมู หมูขวาเลยแปด power คอสโมครับ คอสโมไม่แย่นะ เราเล่นมิส Marvel แล้ว turn นี้ โอ้อย่างนี้บังคับเล่นวิชั่นแล้วก็ turn หกตัวใหญ่สักตัวหนึ่ง ย้อนดูครับ ตัดเป็นหินไป ขอบคุณมากครับ วิชั่นซ้ายแหละ แล้ว turn หกปิดด้วย Doctor Doom เนาะ อ้าว ไม่ต้องแล้วงี้ ทางซ้ายเรานำ อย่างนี้เราชนะเขาได้เลยนะเนี่ย เราแมกนิโต้ขวา นี่เรียบร้อย จี จี ครับผม มากันที่เกมนี้ครับผม เปิด location แรกก็เป็นนิวยอร์ก oh my god เนบูล่าซ้ายดีกว่านะ ถ้าทางซ้ายเป็นนิวยอร์ก เขาอาจจะเล่นที่นิวยอร์กก็ได้หรือไม่เล่นก็ได้ ว้าว ที วี เอ ฮะ เรา Storm ปิดปะอย่างนี้ ช็อกเกอร์เป็นแพทริออตเหรอ เพราะว่าไม่ติดไฮโอถูกไหม อืม โง่อย่างนี้เราปิด ที วี เอ ดีกว่า แล้วเรารอดูมที่คามาทาช สวยเลยครับ จัดไป ดูมคามาทาชคือสุดยอด เป็น Misty Knight ครับ แล้วก็ Armor Armor ใส่มากัน Killmonger เหรอ ถ้าเป็น deck Patriot แต่มือเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ก็สองใบนี้เลยมั้ง เดี๋ยวย้ายเจฟออกได้ถ้า turn หน้าๆเล่น Doom เนาะ นี่กาโซนิกครับ เรียบร้อยเจฟเราบึ้ม เอาไม่บึ้มมาติด armor โอเค ลืมไป เขาทำตัวเองกันอย่างนี้ โอเค เรา Vision อยู่แล้ว turn สุดท้ายก็ Doom ที่ Kamar-Taj สวยๆเลย Abomination ฮะ เราไม่มี play อื่นเนาะ Doom Kamar-Taj ชัวร์ๆแล้วก็ไม่ย้ายด้วยปะ Vision ย้ายไม่ได้ ว่า Doom จะเป็นสิบ ก็เป็นสิบสามตามอยู่ดี มี play เดียวไปวัดกันฮะ โอเค ทางซ้ายผมว่าชนะชัวร์แล้ว เพเดออดกับมิทีเหรอ เอาเป็นไซคอบ เสมอซ้ายดิอย่างงี้ แต่ตรงกลางเรานำเยอะมาก เรียบร้อยครับผม จี จี ครับ มาดูกันที่เกมนี้ครับ เปิด location แรกเป็นบ้านป้าเมย์นะ มือเราไม่ดีเท่าไหร่ ครึ่ง deck แรกขึ้นมาแค่ Hope Summer ซึ่งเราอยากได้ drop หนึ่ง drop สองมากกว่า ตอนนี้ ใส่มาสี่ใบเนี่ย drop หนึ่ง drop สองเนี่ย หนึ่งในสามอ่ะ ต้องมาแล้วว่าเธอหน้า สักพัก top deck แมกนิโต เศร้าเลยนะ ใครก็ได้อะ drop สอง drop หนึ่ง เป็นคิดที่ไพรจะดีมากเพราะว่าเรามี Hope Summer ครับ โอ้เขาเปิดมาเป็นเนบูล่า ตรงกลางเป็น monster ครับเมโทรโพลิส โอเคเนบูล่าเหมือนกัน จัดไปเลยแล้วกัน ลิซ่าเหรอ deck อะไรวะ LockDown เหมือนกันหรือเปล่า อยากเล่น Hope Summer มากกว่าเพราะว่าเรามีคิตตี้ไพร ทางขวาผมปล่อยทิ้งเลยละ ไม่น่าไหวปะ แล้วก็คิตตี้ไพกลาง แล้วก็กลาเดียเตอร์ เขาถมขวาได้เต็มปะ turn สี่แล้วอะ อืม มีโอกาสอยู่นะ turn ห้าเล่นสองใบ เราจะแพ้เพราะไวคอนรูมไม่แหละมั้งเนี่ย ได้เป็นเจี๊ยบมาสวย โดนไป ออกขวาได้ปะ ขอบคุณครับ อย่างน้อยกลาเดียเตอร์เราไม่โดนชางชีแล้ว เล่นด็อกเตอร์ดูมดีกว่าไหม หรือว่าวิชั่นคิตตี้พายกลาง Vision Kitty Pryde กลางไม่แย่ turn หน้าเราเล่น Doctor Doom ได้ Kitty Pryde ได้ ถ้า Doom เลยอะ สมมุติถ้าเรา Doom turn นี้เลยนะ turn หน้าเราจะมีเจ็ดเราก็เล่น Vision บวกเจฟ ผมว่ามีค่าเท่ากันว่ะ งั้นสู้เรา Vision Kitty Pryde ดีกว่า เผื่อโยกหลบซ้ายขวาด้านหลังอะไรอย่างนี้ Legion นะเปลี่ยนทุกที่เป็น monster Metropolis อือฮึ แมกนิโต แมกนิโตดิอย่างนี้ แล้วก็เล่นเจฟคิตตี้พายเจฟอะเจฟไปเนี่ยอะ เผื่อเขาเล่นเล่นฮักเดี๋ยวจี้เหลือ สบายแล้วป่ะอย่างนี้เกมนี้ชิวๆครับ ต้องขอบคุณ Legion เขาหรือเปล่า ลากมา เขาปิดด้วย Doctor Doom เหรอใบเดียวอย่างนี้ ชีฮักเท่านั้นนะก็ไม่ไหวกับเราดี จี จี ครับผม มากันที่เกมนี้ครับ เปิด turn ที่หนึ่ง location แรกออกมาเป็นโอลิมเปีย จัดว่าแจ่ม เราอยากโชว์ White Widow เนี่ยไม่ขึ้นมือเลย มันยากเหรอ White Widow ถามหน่อย นี่มาแล้วสวย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ ตรงกลางเป็นเนโคชานะ เหมาะกับการเล่น Widow Kiss พอดีเลย ถ้าเราไม่เจอ deck แอนฮิลัสแล้วก็นะ ใช่ไหม เขาไม่ใช่หรอก ปิ้วไป ลบหก ลาวอนน่า เอาจริงก็เป็นไปได้อยู่ใส่มาลดคอร์สเหล่ากอบบินทั้งหลายนะ ผมฮบซัมเมอร์กลางนะ เพราะว่า turn สี่อยากเล่นมิส Marvel กลาง โนเนโคชาก็ช่างมันแล้วกัน เขาก็ติด Widow Kiss อยู่อะ ต้องถมเต็มถึงจะไม่โดนลบสี่อะ turn สี่เรามิส Marvel อยู่แล้ว turn ห้าเราอาจจะแมกนิโต้ได้ ค่อยว่ากัน เรายังไม่รู้เลยว่าเขาเป็น deck อะไรอ่ะ เป็น negative เป็นใส่ลาวาน่ารถคอร์สกอบบิน ใส่มาลดคอร์สไอออนแมนมิสทีกอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย ยังไงดีพี่ชาย เจอ Black Widow White Widow ทีตึงเลยเหรอ เล่นแล้วฮะ เป็น เมจิเขาเปิด Limbo ครับ negative ป่ะ อย่างนี้ใส่ Limbo อืม เป็นไปได้นะ อุ้ย มี Vision ด้วยฮะ อย่างนี้เล่น Vision ดีกว่าป่ะ เพราะว่าแมกนีโตก็ไม่รู้จะดึงใครเหมือนกัน ไว้ดึงตรงกลาง turn สุดท้ายก็ได้ ให้มาติดเนโคชาลบสอง เล่นซ้ายฮะ เป็นไอออนแมนครับ อืม ใส่มาลดคอร์สไอออนแมนจริงๆด้วย เล่นยังไงดี เล่นกลาดิเอเตอร์ บวกเจฟบวกคิตตี้ไพก็ได้นะ ได้เคลียร์มือด้วย ไหนๆเกมนี้ก็มีเจ็ด turn แล้ว เล่นเยอะๆไปเลย Mystique ใบหนึ่งป่ะ ผมว่า เรียกว่าเป็นไอออนแลดหรือ Living Tribunal ครับ โอ้โห แต่แลดโดนยิงนะอันนี้ แต่ turn หน้าเขาได้ Living Tribunal ชัวร์ๆเขามีตัวใหญ่ไหมชางชีเราจะได้เตะได้ Mystique ครับก๊อปปี้เป็นไอออนแมนไปอีก จูบิลีครับ เรียกเป็นใคร Living Tribunal ใช่ไหม มาแล้วฮะ อือฮึ Storm เหรอ Storm ได้ ปิด Limbo ไปเลย แล้วก็เล่นคิตตี้ไพรส์ อือหือ สีจี้ของเราดันเป็นชางชีอะดิ ถ้าเขามี Living Tribunal แล้วอะ ยากเลยฮะ ถ้าเทคการ์ดเราไม่ใช่ชางชีแต่เป็น Enchanted นี่สบายละ ยากเลยแบบนี้ ถ้าเราไม่ปิด Limbo เนี่ย เราจะไหวไหม เขา snap มาแล้วฮะ ผมคิดนานเกินหรือเปล่า เหมือนไส้ snap ซะ แมกนีโต้ดูดมากลางให้หมดได้ปะ เราคิตตี้ อ่ะ ลองแล้วกัน ลองไม่ถอยอยู่แล้ว ออนสล็อตครับ เรียบร้อย เจอพี่แม็กดูดมา ยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง อืม เหมือนผลลัพธ์จะดี อย่างนี้โอเคปะ แล้วเราก็เล่น Doom หรือเราควรเล่น Vision เล่นแค่ location เดียวให้แรงดีกว่าปะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ต้องเป็นอย่างนี้ อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ สามสองห้าหนึ่งใช่ มา วัดกันเลยพี่ชาย ยังไงเขาก็เป็น Living Tribunal อ่ะ ไม่มีเหตุผลที่เราต้องเล่นกระจายสามพื้นที่ไปแข่งกับเขานะ เป็น Neville Dinosaur ครับ แล้วก็ซาบู ยังไงไหวครับผมเกมนี้ จี จี ครับผม มากันที่เกมนี้ครับ เปิด location แรกเป็น The Ice Box Nebula ขวาเลย ตาม step turn สองเจ็บ turn สาม Storm ได้ เป็น deck เฮล่า โอ้โห เราจะไหวกับเฮล่าไหมเนี่ย การที่เรา Storm ปิด deck เฮล่าไม่ได้ช่วยอะไรเลยเดเพราะเดี๋ยวเฮล่าก็ชุบ มาอยู่ดี อ่ะ ไม่เป็นไร ไหนๆก็เป็น Tinker Lab แล้ว เราปิดขวาไปเลย เป็นผม ถ้าผมเล่นเฮล่าผมก็ไม่แคร์เนบูล่าเหมือนกันนั่นแหละ สุดท้ายเราเฮล่าก็ชุบอยู่ดีอ่ะ อืม เราโฮปกลางดีกว่า ปล่อยขวาไว้อย่างนั้นแหละฮะ เขาผ่าน ไม่มีโควาสเกป ไม่มีอิเล็กโตรเหรอ นับว่าเป็นโชคดีของเราแล้ว เราเจ็บเลย turn หน้าด็อกเตอร์ดูม คอสโบน ดูม ยังไงก็ต้องดูมนะ เหมือนมือเขาจะไม่ดีนะ ใช่ไหม สภาพนี้โกไซเดอร์ โอเค ดีแล้ว เรียบร้อยครับ อินฟินอต เข้มเข้ม อืม ต้องชางชีอยู่แล้วปะ บังคับชางชี ก็คิตตี้เฉยๆ ถ้าเขามี armor หรือไคล่าก็จบ ถ้าไม่มีเราก็ชนะเหมือนกัน ไป ไปดู เป็นอะไรเอ่ย เป็นกีกันโตครับ เรียบร้อยโดนพี่หนุ่มซัดหน้าเข้าไปโป้ง ชนะเกมนี้มาได้ครับผม จี จี ครับ